สวัสดีครับพี่น้อง Luk Esan ล้านเปอร์เซ็นต์มื้อนี้สิมาเฮ็ดยำปลากระป๋อง ป๋องเดียวนี่แหละครับ เครื่องก็มี หอมหัวแดงซอยพริกเม็ดซอยสามเม็ด หอมต้นกับผักชีมะนาวอีกหนึ่งเปียง น้ำปลา วิธีเฮ็ดกันครับเฮ็ดง่ายๆยามจั่งซี้ หิวข้าวแล้วตื่นเช้ามากินกาแฟไม่หิวพอมาสายมาก็ไป ถางหญ้าหน้าบ้านนะครับ ถางหน้าหญ้าบ้านเสร็จก็ หิวครับทีนี้หิวหิวมาก ไม่ต้องกลัวไม่ต้องแค่อะไรมันแล้ว ทำสุกมาแล้ว หอมลงไป พริกเม็ดลงไปด้วยตามลงไป หอมต้นผักชี ดูท่าจะเยอะ แต่มันหลายอะไรก็บ่ใส่แล้วเนาะบ่ใส่เบิดแล้วเนาะ น้ำตาลเพิ่มนิดนึง ชื่อว่ายำ นี่น้ำตาลนี่ผงชูรสนี่ครับน้ำตาลครับน้ำตาลทรายเอา ปลายช้อนใส่หลายจะเป็นเบาหวาน มะนาว บีบมะนาวลงไป แล้วก็คน ให้เข้ากัน เสร็จแล้วครับ